เล่าแบบเทียบฉากต่อฉากมาจนถึง EP 10 Part 3 ซึ่งเป็น part สุดท้ายของซีซั่น1กันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าซีรีส์ตัดข้อมูลหลายอย่างออกไป รวมไปถึงตัวละครหลายตัวที่ควรจะมีอยู่ในฉากนั้นๆ ทั้งยังเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เป็นรายละเอียดเล็กๆ บางส่วนด้วย และก็มีหลายฉากหลายตอนที่ซีรีส์ใส่เพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลแก่คนดู แม้กระทั่งฉาก service แบบ 18 บวกก็ด้วย ซึ่งผมมองว่าซีรีส์ทำออกมาได้ดีครับ เพราะแม้คนดูจะไม่เคยได้อ่านหนังสือมาก่อน แต่ก็สามารถ enjoy กับเรื่องราวไปได้ อาจจะมีบางฉากบางตอนที่ดูน่าหงุดหงิดไปบ้างสำหรับสายอ่านอย่างผม แต่ก็สามารถดูไปเพลินๆได้ ผมจากช่อง ดับเบิ้ลแอล เล่าเรื่อง เปิดฉากมาที่ลอร์ดปีเตอร์ได้มายืนจ้องมองบัลลังก์เหล็กอย่างที่เขาเคยทำมาแล้วก่อนหน้านี้ใน EP 5 Part 1 สรุปประเด็นและความต่างของฉากสั้นๆนี้นะครับ ข้อที่ 1 ฉากนี้ไม่มีในหนังสือครับ ข้อที่ 2 ฉากนี้ก็คล้ายๆกับ EP 5 Part 1 ที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละครับ มีการพูดแซวกันไปมาเล็กน้อย เพียงแต่รอบนี้ทั้งสองคนดูเหมือนจะตกลงทำงานร่วมกันภายใต้ราชาจอฟฟรีย์มากกว่าจะแสดงความขัดแย้งกัน ข้อที่ 3 บทพูดในฉากนี้ผมสรุปได้ประมาณว่าลอร์ดปีเตอร์มีความทะเยอทะยาน แต่ก็ยังไม่มีอำนาจมากพอที่จะคิดฝันว่าตัวเองได้ขึ้นนั่งบนบัลลังก์ ส่วนลอร์ดวาริสนั้นปฏิเสธชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการนั่งบนบัลลังก์ เขาต้องการเพียงเป็นผู้รับใช้องค์ราชา สลับฉากมาในตรอกทางเดินเล็กๆ ยอรินได้เดินมาพูดคุยกับอาญาที่ตอนนี้ถูกตัดผมจนสั้นและใช้ชื่อใหม่ว่าอารี โดยที่อารีนั้นเป็นเด็กผู้ชายกำพร้าคนหนึ่ง ยอรินให้เหตุผลว่าไม่มีใครสนใจเด็กกำพร้า และการปลอมตัวเป็นผู้ชายปลอดภัยกว่า เมื่อเดินมาถึงกลุ่มคนที่ยอรินได้คัดตัวเพื่อเดินทางไปยังผากำแพง อาญาหันมองชาย3คนที่อยู่บนท้ายเกวียน ซึ่งถูกครอบด้วยกรงเหล็กอีก1ชั้น ชาย3คนที่ยอรินเตือนว่าหากเธอไม่เชื่อฟังเขา เธอจะถูกจับมาขังรวมกับคนพวกนี้ อาญามองพวกเขาไม่วางตาระหว่างที่เดินอยู่ จนทำให้เธอเดินมาชนเข้ากับเด็กอ้วนที่ยืนอยู่กับเด็กผอม เด็กชายทั้งสองคนจึงเริ่มหาเรื่องเธอทันที อาญาถูกเด็กอ้วนผลักจนล้มลงกับพื้น แล้วเด็กชายทั้งสองก็พูดพล่ามถึงความชั่วของตัวเองเพื่อข่มขวัญให้อาญาเกรงกลัว พร้อมกับยื่นมือเข้าไปจะแย่ง needle ออกจากมือของเธอ อาญาจึงตวัด needle แล้วหันปลายแหลมของมันเข้าหาเด็กอ้วนและพูดถึงวันที่เธอได้เสียบเด็กคนหนึ่งลงไปนอนกองกับพื้น นั่นทำให้เด็กอ้วนหวาดกลัวจนต้องถอยหนี เกนรีที่อยู่ด้านหลังเลยเข้ามาพูดขู่ให้เด็กอ้วนเลิกราเรื่องอาญาได้แล้ว เด็กชายนิสัยเสียทั้งสองคนจึงรีบเดินหนีไป เกนรีได้พูดคุยกับอาญานิดหน่อยก่อนที่ยอรินจะเรียกให้ทุกคนออกเดินทางกันได้แล้ว สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ข้อที่1ฉากนี้ของอาญาอยู่ในบทแรกของเล่ม 2.1 ราชันประจันพล ข้อที่ 2 ในหนังสือจนถึงตรงนี้อาญาพกดาบไม้ของซิริโอติดตัวมาด้วยตลอดเลยครับ ไม่ได้มีแค่นีเดิลอย่างที่เห็นในซีรีส์ ข้อที่ 3 ในหนังสืออาญาไม่ได้พูดถึงเรื่องเด็กคอกม้าที่เธอใช้นีเดิลเสียบจนล้มลงนะครับ เพราะอาญาฉลาดพอจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แต่ซีรีส์ดันใส่ประโยคสารภาพมาเฉยเลย ข้อที่ 4 ฉากนี้ในหนังสืออาญาได้โชว์ความสามารถของเธอด้วยการใช้ดาบไม้ฟาดฟัน จนเด็กชายนิสัยเสียทั้งสองคนล้มลงไปกองกับพื้น จนกระทั่งยอรินมาดึงตัวเธอออกไป ซึ่งซีรีส์เปลี่ยนให้เกนรี่มาหยุดเหตุการณ์นี้แทนยอรินนะครับข้อที่ 5 บทนี้ของอาญาในหนังสือยอรินได้พูดถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไปอยู่ที่ลานวิหารของเบเลอร์ด้วยครับ โดยในหนังสือยอรินบอกอาญาประมาณว่าสิ่งที่เกิดกับลอร์ดเอ็ดดาร์ดมันไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะระหว่างที่เขาเตรียมตัวจะออกเดินทาง เขาได้ซื้อเกวียนและขนของขึ้นเกวียนเรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีชายคนหนึ่งพาเด็กชายมาให้พร้อมกับเหรียญถุงหนึ่งและสารฉบับหนึ่งด้วย ข้อความในสารบอกว่าลอร์ดเอ็ดดาร์ดกำลังจะใส่ชุดดำเลยบอกให้ยอรินรอก่อน อันนั้นทำให้ยอรินไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลานวิหารของเบเลอร์ และบังเอิญได้พบกับอาญานั่นเองครับ เกี่ยวกับเด็กที่ถูกพามาพร้อมถุงเหรียญ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหมายถึงเกนรี่ครับ ข้อที่ 6 ผมไม่แน่ใจว่าซีรีส์เขาจะใส่ดาวหางสีแดงมาด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะดาวหางสีแดงจะเกิดก่อนเหตุการณ์กำเนิดมังกร ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าบทนี้ของอาญาอยู่ในเล่ม 2.1 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เดเนริสได้คืนชีพมังกรสำเร็จแล้ว ในบทสุดท้ายของเล่ม 1.2 โดยซีรีส์เอาไปไว้เป็นฉากสุดท้ายของซีซั่นนี้ครับ กลับขึ้นเหนือมายังผากำแพงกันต่อ ผู้บัญชาการจีออที่นั่งอ่านสารฉบับหนึ่งอยู่ได้พูดแซวจอห์นสโนว์เมื่อเขานำอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้ว่าการควบม้าท่ามกลางแสงจันทร์ทำให้เหนื่อยล้ามากขนาดนั้นเลยหรือจอห์นหันกลับไปจ้องมองผู้บัญชาการจีออด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ผู้บัญชาการจีออจึงได้บอกว่าไม่ต้องตกใจ เพราะถ้าสั่งตัดหัวทุกคนที่หนีออกจากผากำแพงไปในตอนกลางคืน คงจะเหลือแต่ภูตผีคอยเฝ้าผากำแพงแห่งนี้ แล้วผู้บัญชาการจีออก็ได้พูดถึงสถานการณ์เหนือผากำแพงให้จอห์นได้ฟัง ว่าหมู่บ้านหลายแห่งของคนเถื่อนถูกทิ้งร้างแต่กลางคืนกลับมีแสงไฟลุกโชติช่วงในหุบเขาจนถึงเช้า พวกที่ถูกจับตัวได้บอกว่าพวกคนเถื่อนกำลังรวมตัวกัน เป็นกองกำลังลึกลับ ส่วนผากำแพงฝั่งอีสต์วอชพบเจอศพที่มีดวงตาสีฟ้าสดอีก4ศพ และคอตเตอร์ไพส์เลือกที่จะเผาทั้ง4ศพนั้นทันที แล้วผู้บัญชาการจีออก็ตำหนิจอห์นเพื่อให้เขาได้ตระหนักถึงหน้าที่ของตัวเองในหน่วยพิทักษ์ราตรี ทั้งยังบอกด้วยว่าเขาจะนำกำลังออกไปนอกผากำแพง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นด้วยตัวเองว่าเหนือผากำแพงมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับข้อที่ 1 จากข้อมูลในหนังสือผู้บัญชาการจีออคาดการไว้ก่อนแล้วครับว่าจอห์นจะหนีเลยสั่งให้คนคอยจับตาดูเขาไว้แต่ไม่ใช่ให้แซมเวลจับตาดูนะครับแซมเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่ก็รู้อยู่แล้วเช่นกันว่าจอห์นจะหนีเลยมาดักไว้ก่อนอย่างที่เห็นในซีรีส์ข้อที่ 2 ข้อความในสารที่ผู้บัญชาการจีออเปิดอ่านในหนังสือมีบอกไว้ด้วยครับว่าคอตเตอร์ไพเป็นคนเขียนรายงานนี้ส่งมาจาก Eastwatch มีข้อความที่ซีรีส์ตัดออกไปดังนี้ครับฝูงกวางเอลและแมมมอธจำนวนมากกำลังอพยพลงใต้ไปทางตะวันออกสู่ทะเลมีคนพบรอยเท้าแปลกประหลาดขนาดใหญ่ด้วยและในหนังสือบอกชัดเจนว่ามานส์เรเดอร์เป็นคนรวบรวมกองกำลังคนเถื่อนครับข้ามกลับมายังฝั่งโพ้นทะเลเดเนริสได้ตระเตรียมร่างไร้วิญญาณของคาโรโกสามีอันเป็นที่รักยิ่งของเธอไว้บนเชิงตะกอนทั้งยังสั่งให้ผู้ติดตามนำทรัพย์สมบัติอื่นๆรวมไปถึงไข่มังกรทั้ง3ใบที่ได้มาในวันแต่งงานไปวางไว้บนเชิงตะกอนนั้นด้วยเซอร์จอร่าจึงเดินเข้ามาทักท้วงว่าให้นำไข่มังกรทั้ง3ใบนั้นไปขายแล้วนำทองที่ได้ไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายจะดีกว่าและเขาจะไม่ยืนมองอยู่เฉยๆในขณะที่ราชินีที่เขาสาบานจะปกป้องเดินขึ้นไปบนกองเพลิงแต่เดเนริสก็ได้แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เธอเชื่อมั่นนั้นมันจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนทั้งยังหันมาประกาศต่อผู้ติดตามทุกคนที่ยังเหลืออยู่ว่าต่อจากนี้ไปเธอขอปลดปล่อยพวกเขาทุกคนให้เป็นอิสระไม่มีพันธะใดเหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์หลังจากนี้มีเพียงพี่น้องสามีและภรรยาไม่มีคำว่าทาสอีกต่อไปแล้วเธอก็สั่งให้เซอร์จอร่านำตัวมีรีมัสดูไปมัดไว้กับเชิงตะกอนและหันกลับมาประกาศชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองว่าเธอนั้นคือเดเนริสธิดาแห่งวายุจากตระกูลทาร์แกเรียนผู้สืบสายเลือดวารีเรียโบราณคือธิดาแห่งมังกรทั้งยังให้คำสัตย์สาบานว่าผู้ใดทำร้ายคนของเธอจะต้องกรีดร้องจนกว่าจะตายเมื่อพูดจบเดเนริสก็รับคบไฟมาถือไว้ในมือแล้วเดินไปจุดมันเปลวไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเสียงบทเพลงของมีรีมัสดูร้องดังก้องกังวานระหว่างที่ไฟแผดเผาร่างของเธอไปทีละนิดเมื่อไฟลุกท่วมเชิงตะกอนเสียงบทเพลงก็กลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเดเนริสหันมองเซอร์จอร่าอีกครั้งก่อนที่เธอจะเดินตรงเข้าไปยังกองเพลิงนั้นกองเพลิงที่พร้อมแผดเผาทุกสิ่งให้มอดไหม้ไปแต่ไม่ใช่กับสายเลือดมังกรที่แท้จริงเมื่อไฟมอดดับลงเหลือไว้แต่เพียงเศษเถ้าถ่านที่ยังคงมีบางส่วนคุกรุ่นอยู่เซอร์จอร่าก็ได้เดินตรงเข้าสู่ใจกลางความร้อนระอุและควันขโมงเบื้องหน้าโดยมีสองนักรบดอตกี้เดินตามเขาเข้าไปด้วยร่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้นจากเถ้าถ่านอย่างน่าอัศจรรย์ความร้อนระอุของกองเพลิงมิอาจแตะต้องผิวกายของเธอได้เลยเดเนริส ลุกขึ้นยืนอย่างสง่างาม เปลือยเปล่าไร้สิ่งปกคลุมร่างกายนอกจากเขม่าวควันสีเทานั้น แต่สิ่งที่ทำให้เซอร์จอร่าถึงกับตะลึงงันนั่นก็คือมังกรตัวน้อยทั้ง3ที่เกาะติดแนบชิดอยู่กับร่างกายของเดเนริสนั่นเอง เซอร์จอร่าและผู้ติดตามคนอื่นๆที่รายล้อมต่างคุกเข่าลงกับพื้นเบื้องหน้าของเดเนริสเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อราชินีมังกร สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับข้อที่1ฉากนี้เป็นบทสุดท้ายของเล่ม 1.2 ชื่อเล่มว่าเกมล่าบัลลังก์เป็นบทของเดเนริสข้อที่2ผมจะต้องพูดถึงนักรบโดทรากี้ที่คอยติดตามเดเนริสอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากในหนังสือฉากนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งตั้งนักรบโลหิตของเดเนริสด้วยซึ่งซีรีส์ตัดออกไปทั้งหมดเหลือไว้แค่ราคาโรคนเดียวโดยในหนังสือฉากนี้เดเนริสได้มอบแส้ด้ามเงินให้โจโกมอบธนูกระดูกมังกรให้อักโกและมอบอารักเล่มใหญ่ให้ราคาโรพร้อมทั้งประกาศแต่งตั้งทั้ง3คนเป็นนักรบโลหิตของเธอซึ่งทั้ง3คนรับอาวุธไปและสัญญาว่าจะปกป้องเดเนริสไปจนถึงวาสดอทราร์กแต่ปฏิเสธการเป็นนักรบโลหิตเพราะความเชื่อดั้งเดิมของชาวโดทรากี้เชื่อว่าผู้หญิงไม่สามารถแต่งตั้งนักรบโลหิตได้แต่หลังจากเหตุการณ์กำเนิดมังกรทั้ง3คนก็คุกเข่าลงกับพื้นพร้อมประกาศตัวเป็นนักรบโลหิตของเดเนริสครับข้อที่3ในหนังสือเดเนริสได้แต่งตั้งเซอร์จอร่าเป็นอัศวินคนแรกของเธอหลังจากพยายามจะแต่งตั้งนักรบโลหิตโดยเดเนริสสัญญากับเซอร์จอร่าว่าวันหนึ่งเธอจะมอบดาบยาวที่ไม่เหมือนใครให้แก่เซอร์จอร่าหลอมด้วยไฟจากมังกรตีขึ้นจากเหล็กกล้าวาลิเลียข้อที่4ก่อนที่จะจุดไฟเผาร่างของคาโดโกในหนังสือมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือดาวหางสีแดงโผล่พ้นขอบฟ้าระหว่างที่ดวงอาทิตย์กำลังลับไปสงสัยว่าซีรีส์คงจะตัดออกไปด้วยครับข้อที่5ในหนังสือก่อนเดินเข้ากองเพลิงเดเนริสไม่ได้พูดประกาศชื่อของตัวเองครับเข้าใจว่าซีรีส์ใส่มาเพื่อบิวอารมณ์คนดูเฉยๆมากกว่าเพราะในหนังสือเดเนริสแค่คิดในใจไม่ได้พูดครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ A Game of Thrones ซีซั่นที่ 1 โดยเล่าแบบเทียบฉากต่อฉากกับข้อมูลในหนังสือไว้มาต่อกันในซีซั่นถัดไปโดยผมจะเล่าแบบเทียบฉากต่อฉากอย่างละเอียดเท่าที่จะทำได้เหมือนเดิมผมจากช่อง ดับเบิ้ลแอล เล่าเรื่องขอบคุณครับ